ยาตัวน้อยให้หัวลงมา น้อย ให้ หนัก ตุ๊กแกกินตับ ข้าว
เฮ้ย
ตุ๊กแกเอ้ย
อืม
ได้ค่อยคอย
อืม
เสือตัวน้อย
อืม
ให้หัวลงมา
อืม
ให้หัวไล่ลงให้งาม
อืม
ตุ๊กแกกินตับ
เอ้ย
ข้าว
ว้า
ตุ๊กแกเอ้
ตุ๊กแกเอ๊ย
ย ให้คอยคอยผู้ชายตัวน้อยให้หัวลงมา
อืม
ให้หัว
เด็กเด็ก
หน่อย
ถ้านอนไม่หลับ แล้วอะไรต่อ ตุ๊กแกอะไร ซับไปแล้ว โอ้ยน้องกำลังร้องเพลงม่วนๆอีซับแต่ว่าเห่าหยังดอก ตุ๊กแกกินตับ ตุ๊กแกกินตับมานี่รองเท้าป้าเก็บไว้ให้ อืม ไปแล้ว มาเร็วมานั่งเร็ว นั่งลง
ชอบไปไหน
ซับไปแล้ว
ซับไปเห่า
ซับไปเห่าแล้ว นั่งลงก่อน มาตุ๊กแกเอ้ยเร็วๆ ตุ๊กแกเอ้ย ตุ๊กแกเอ้ยก่อน
ลูกเอ้ยอะไรหอยหอย เสียตัวน้อย
อืม
ให้หัวลงมา
อืม
เนี่ยก็ทำอย่างนี้
เด็กเด็ก
หอยที่ตาหน่อย ตุ๊กแกมันอ่ะโดดแล้ว
หยุดแล้ว ตุ๊กแกกินตับ เขาว่า ใช่ไหม
ใช่ โอ้
<laughs>
โอ้โอ้